สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง senam สองสี่ห้า นะคะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมาดูกันเนาะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างเนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์สำหรับคนที่ยังไม่มีสถานะนะ เออ นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ไหนเราจะมาเช็คความรู้สึกของคนที่เขาแบบ เอ๊ะ ยังไง ยังไม่ได้มีสถานะกับคุณน่ะ อืม นี่ นี่ นี่ปะ เราแบบหยิบทีเดียว อุ๊ย ครบเลยปะเนี่ย โอ้โห ไพ่ออกมาทีเดียวครบเลยนะ แสดงว่าคือเป๊ะปังมากเนาะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะ เราจะจัดให้มันตรงๆโอเค อ๋อ ขาดอีกหนึ่งใบ อ่ะ ใบนี้จะเป็นใบปิดนะจ๊ะ อืม เดี๋ยวจิตหนึ่ง โอเคนะคะ ก็ ความไม่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขารู้สึกยังไง ก็ชอบในการอยู่ใกล้คุณนะเนี่ย ชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็เหมือนสนใจคุณน่ะ สนใจอยากรู้ว่าแบบคุณทำอะไร คุณแบบรู้สึกยังไงกับเขา ช่วงนี้คุณทำอะไรอยู่นะ คุณนิสัยเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย อืม เหมือนคอยสังเกตคุณอยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเสียดายอะ อารมณ์แบบเสียดายจังนะคะ อารมณ์ประมาณว่ามันไม่สามารถที่จะแสดงออกอะไรได้ชัดเจนเนาะ อันเนี้ยเหมือนเขาอะน่าจะมีใครอยู่แล้วไหม หรือคุณเองก็ได้นะ อาจจะมีใครอยู่แล้วนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบเรา สองสาม คนนะ ถ้าไม่ใช่ก็ใครที่เข้ามาฟังแล้ว อุ๊ย นี่ไม่ใช่พลังงานของฉันก็จะฟังเล่นๆขำๆหรือจะไม่ฟังก็ได้นะคะ มันจะเป็นอารมณ์พลังงานเรา สองสาม คนนะ อืม นะคะ แล้วก็เหมือนเขาก็รู้สึกเสียดายอะ เสียดายมาก เสียดาย เสียใจใน ในเรื่องที่แบบ เอ๊ะ ทำไมเราถึงมาเจอกันช้าไปเนี่ยนะ อืม เสียดายมาก เขาว่าอยากได้คุณมากเลยนะ คนคนนี้จริงๆแล้วอะ อารมณ์ประมาณว่า เฮ้ย ทำไมเธอและฉันไม่เจอกันมาก่อนนะคะ รู้สึกเสียใจ รู้สึกเจ็บปวดด้วย แล้วก็กลัวด้วยนะ ว่าแบบ เฮ้ย ถ้าเกิดว่าอยู่ดีวันๆนึงอะ คุณไปมีใครขึ้นมานะคะ คุณแบบ เออ เปิดตัวใครแบบจริงจังขึ้นมาเนี่ย เขาต้องเจ็บแน่เลยอะ คนคนเนี้ยรู้สึกแบบนั้นเนาะ เขาต้องปวดใจแน่เลยนะคะ เพราะว่าตัวเขาอะ ตอนเนี้ยเริ่มเห็นแล้วว่าคุณน่ะสำคัญน่ะ อืม คุณเริ่มมีความสำคัญต่อใจเขามากขึ้นมากขึ้นทุกทีนะคะ ความรู้สึกที่มีให้กับคุณน่ะ มันก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ ตอนนี้เหมือนสนใจใส่ใจแต่เรื่องของคุณแล้วก็รู้สึกชอบคุณมากเลย ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากจะสนใจใครเลย หรือว่าไม่อยากจะสนใจเหตุผลอะไรต่างๆนานา หรือความผิดความถูกต้องเนาะ ก็แบบ เออ อยากจะเข้าหาคุณเลยนะ จริงๆแล้วคนคนนี้นะคะ อืม อยากจะดับเครื่องชนเข้าหาคุณเลยได้ไหม อะไรได้ไหม อะไรประมาณเนี้ยเนาะ แต่ว่ามันทำไม่ได้ไงเรื่องของเรื่องอะ อืม มันเลยได้แต่แบบต้องเก็บเอาไว้อะไรเอาไว้ หรือต้องพยายามแบบว่า เออ สกัดกั้นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะ แบบ ต้อง ต้องหักห้ามใจตัวเองอะ เอาไว้อะ เออ เราเป็นได้แค่เพื่อนพี่น้องกันเท่านั้น เท่านั้นนะ อะไรนะ อะไรอย่างเงี้ย เราจะเป็นกันมากกว่าเนี้ยไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวเขาเองอะ ก็ไม่อยากทำอะไรที่มันผิดนะคะ ไม่อยากทำอะไรที่มันไม่ดีอะ คือเขาเองก็น่าจะไม่ใช่คนที่แบบว่าสนับสนุนในการแบบว่าไงอะ มี เอ่อ คน สองสาม คนอยู่ในความสัมพันธ์อย่างเงี้ยนะคะ ตัวเขาเองไม่ใช่คนแบบนั้น ก็เลยอารมณ์ประมาณว่า เออ พยายามห้ามใจตัวเองอยู่ อืม นะคะ แล้วก็ถึงแม้แบบจะพยายามห้ามใจแค่ไหนนะ แต่แบบ โอ๊ย มันก็แบบวนไปคิดแต่เรื่องของคุณอยู่นั่นแหละ ต่อให้ตอนเนี้ยเขาจะมีใครอยู่ในอ้อมกอดอ้อมแขนนะ ก็ยังแอบคิดถึงคุณน่ะ ถึงแม้จะแบบมีคนอยู่ในอ้อมกอดอะ เออ มันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเลยอะ เออ น้องไม่อยากจะอ่านแบบนี้เลย แต่แบบมัน มันเป็นแบบนั้นน่ะนะคะ ต่อให้อยู่ห่างกัน ต่อให้คุณและเขาก็อาจจะแบบ เอ้ย ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้สื่อสารกันบ่อยขนาดนั้นหรอก ก็มีการแบบเว้นช่วงระยะห่าง หรือมีการเว้นระยะห่าง หรืออาจจะเป็นคุณเองก็ได้นะคะ ที่แบบว่า เอ้ย รู้ว่ามันแบบไม่โอเคอย่างเงี้ย ก็จะเว้นระยะห่างเนาะ แต่มันก็ทำให้ยิ่งแบบคิดถึง ยิ่งแบบรู้สึกอยากแบบ อื้อหือ คิดถึงอะ คิดถึงคุณน่ะ เออ นะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังคิดนะว่า เอ จะเอายังไงดีเนี่ย กับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นมาแบบเนี้ยนะคะ อยากไปกับคุณก็อยากไปนะ แต่ว่าตัวเขาเองอะก็แบบ เออ ก็อย่างที่บอกว่าคำนึงถึงความถูกต้องด้วยนะคะ ตอนเนี้ยเริ่มรู้สึกแบบว่า เหมือนคุณเริ่มมามีอิทธิพลน่ะในใจเขามากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ตัวเขาจะไม่ทำอะไรที่มันแบบว่าผิดศีลนะ หรือว่าอย่างที่บอกมี สองสาม คนไม่เอา แต่มองว่ากำลัง กำลังคิดนะที่แบบ เอ้ย เหมือนแบบเขาต้องคิดอะไรจริงจังได้สักทีแล้วในความสัมพันธ์เนี้ยว่าจะเอายังไงดีนะคะ อืม ไม่ใช่ให้มันแบบว่าค้างคาคาราคาซังอะไรอยู่แบบนี้เนาะ เพราะว่าตัวเขาเองก็เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย คุณก็เริ่มมามีอิทธิพลต่อใจเขาเยอะขึ้น เยอะขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็กลัวด้วยว่าคุณน่ะโสด คุณน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากอะ และอารมณ์ประมาณว่า เฮ้ย คุณมีสิทธิ์ที่จะไปหาคนอื่น หรือว่าแบบเขากลัวว่าใครจะแบบมาแย่งคุณไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อยากทำอะไรให้มันถูกต้องด้วยนะคะ ก็เริ่มเริ่มแล้วล่ะว่าจะคิดทำอะไรให้มันจริงจังเนาะ อ่ะ เรามาดูซิว่าไพ่อยากแนะนำอะไร ไพ่ก็บอกว่า เออ คุณมีค่ามากนะ เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องไปยอมนะว่าแบบ เออ ความสัมพันธ์ในความลับก็ได้หรืออะไรเงี้ย ไม่เอานะ ไม่เอานะ เออ เนาะ คุณมีค่ามากแล้วเขาก็เห็นคุณค่าในตัวคุณมากด้วย เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยค่ะ อยู่เฉยๆ เดี๋ยวเขาก็มาให้ค่าคุณเองนะคะ คนคนนี้เนาะ เนี่ย มองว่าขอแค่คุณน่ะรักตัวเองแล้วก็ยืนยันว่าเหมือนแบบเป็นอย่างที่คุณเป็นน่ะ รักตัวเองมีความสุขกับตัวเองแล้วทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยฉันน่ะอยากได้ความรักที่มันจริงจังนะชัดเจนนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะให้คุณเองเชื่อไหมโดยที่แบบเออคุณไม่ต้องทำอะไรเลยอะคุณแค่เป็นตัวของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ที่ต้องเผชิญเนาะมีกรรมมีอะไรร่วมกันมาสักเล็กน้อยมีอุปสรรควิบากกรรมเล็กน้อยแต่เดี๋ยวมองว่าก็จะผ่านไปได้อะไรไปได้เนี่ยสุดท้ายอะเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะทำให้มันเกิดขึ้นนะคุณและเขาอะเออมองว่าความสัมพันธ์สุดท้ายก็จะได้อยู่ด้วยกันเพราะว่ามันต้านแรงความต้องการต้านแรงแบบปรารถนาโหยหากันและกันไม่ไหวอะทำให้สุดท้ายแล้วเฮ้ยยังไงก็ต้องต้องเป็นคุณน่ะยังไงยังไงเขาก็ต้องมาอยู่กับคุณอะไรประมาณเนี้ยอืมนะคะเพราะทนแรงปรารถนาที่มีต่อคุณน่ะไม่ไหวนะคนคนนี้เนาะแล้วเขาเองก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่ใช่คนที่แบบทำตัวไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยที่แบบอย่างที่บอก สองสาม คนไม่เอาอะนะคะเขาจะทำให้คุณเห็นแล้วว่าเฮ้ยเขาอะเป็นคนที่แบบจัดการอะไรได้ดีนะเราก็เป็นผู้ใหญ่มากพอนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจที่คุณได้เลือกเขารู้สึกสบายใจที่ได้เลือกเขาและมีความสุขที่ได้เลือกเขาอะไรประมาณนั้นเลยอะคนคนนี้นะคะก็ยังไงก็สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะก็รอให้เขามาชัดเจนมาอะไรก่อนเนาะแล้วเราค่อยแบบเออค่อยค่อยทุ่มเทใจให้เขาไปก็ได้นะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนเนาะเพราะถ้าหากเขาไม่ทำอะไรเนี่ยก็ เราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกคนอื่นได้นะนึกออกไหมเดี๋ยวก็มีคนใหม่ๆเข้ามาเพราะว่าดูแล้วอะคุณน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นนะที่จะต้องรอคนนี้นะเออบอกไว้ก่อนคนหน้าป้ายหน้าก็ยังมีนะโสดๆดีๆนะคะเออเนาะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะชอบกดไลค์กด Subscribe นะคะอย่าลืมติดตามกันไว้นะคะแล้วก็กดหัวใจกดอะไรให้กันด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายจ้า